เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้โตโยต้าสามห่วงครับสามห่วงทนหายห่วง รถบ้านๆนะครับเดิมๆพร้อมใช้ได้เลยครับ ขายกันถูกๆที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ๋อฟังรายละเอียดกันก่อนนะครับ ฟังรายละเอียดกันให้เข้าใจก่อนนะครับ คันนี้เป็นโตโยต้าสามห่วงเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้บอดี้ดีครับไม่มีรอยชนหนัก บอดี้เดิมๆพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเกียร์ดีนะครับ เกียร์เข้านิ่มไม่มีกระตุก เกียร์ออโต้ครับ กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ภายนอกสีสันมีตำหนิริ้วรอยตามรูปได้เลยครับ เจ้าของถ่ายดูกันชัดๆลองดูพิจารณาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆ รุ่นนี้อึดทนครับ คานหน้าเดิมบางครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ช่วงล่างครับไม่ดัง ตำหนิก็คือสีนะครับ ตำหนิก็คือสีตรงนั้นสมบูรณ์ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตอนแรกขายอยู่ สองหมื่นหกพัน นะครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ซื้อตัวนี้คุ้มค่าเลยครับ ลดราคาด้วย พิกัดดูรถอยู่สระบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ